สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอรังนกกระจอกนะคะ อยู่บริเวณโรงเรียนบ้านพนมค่ะ มันก็อาศัยอยู่ต้น ดาวกระดาษสวย สีชมพูสวยเลยนี่ค่ะ เนี่ยดอกกำลังออกสวย สวยเลย ตรงนี้เราก็เจอรังนกกระจอก เมื่อกี้มันกำลังเข้าไปในรังมันบินออกไปแล้วค่ะ เนี่ยรังมันกันสวยเลย มันใช้หญ้าแห้ง ใบไม้แห้งเลยค่ะ มาทำเป็นรังมันสวยมากเลยนี่ทางเข้านะ ทางเข้า เนี่ยเห็นอยู่รังเดียวนี่ค่ะ อยู่ต่ำๆเขาบอกว่า ดอกดาวกระดาษสวยก็เลยอยากอาศัยอยู่ อันนี้รังหนึ่งนี่เริ่มจะสร้าง เดี๋ยวจะคาบใบไม้แห้ง กิ่งไม้แห้ง หญ้าแห้งมาทีละนิดทีละนิด นี่จะสร้างอีกรังหนึ่งนะคะ อันนี้สร้างเสร็จแล้วอาศัยอยู่ เมื่อกี้มันตกใจมันวิ่งออกไปเลยพี่น้อง เนี่ย ดูใกล้ๆนะคะ เนี่ยสวยงามเลย ชอบอาศัยอยู่ต้นดาวกระดาษ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องอุ๊ชิตับ Channel ด้วยนะคะ กับรังนกกระจอกน้อยๆบนดอก ดาวกระดาษค่ะ ขอบคุณค่ะ